และช่วงนี้สนับสนุนโดยน้ำโซดาตราลีโอครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราได้ทราบแล้วนะครับว่าผู้เข้ารอบในค่ำคืนนี้เป็นใครไปแล้ว1คน แต่ตอนนี้ผู้เข้าแข่งขันหายไป3คน เราต้องเอาเติมเข้ามาใหม่อีก3คนจะเป็นใครไปชมวิดีอาร์เลยครับ
ในรอบนี้มีผู้แข่งขันหน้าใหม่ขอมาชิงชัยเพิ่ม3คน อิด โคบ นิ้งหน่อง ใครจะเป็นผู้เข้ารอบเป็นคนที่4ไปติดตามกันครับ
และตอนนี้พวกเขาก็พร้อมแล้วนะครับนั่นคือหมายเลข1หมายเลข4และหมายเลข7ครับ เป็นไงโง่เฮงไงดี
พี่ว่าหมายเลขหนึ่งดูมีของอยู่เหมือนกันชื่อน้องอัฐิใช่ไหมฮะ อ๋อชื่ออิดนะ
จะชาปนกิจผมแล้วเหรอครับ
เนี่ยแค่พูดแค่นี้พี่ก็เลยเห็นถึงพลังที่อยู่ข้างในแล้วอะ
โค้กอยู่จังหวัดอะไรเป็นคนจังหวัดอะไร
บ้านเกิดอยู่บุรีรัมย์ครับ
ทำไม
มีแฟนหรือยังคะ
มีแล้วครับ
ถ้ามีแล้วพี่ขออนุญาตข้ามไปเลยนิ้งหน่องค่ะ นิ้งหน่องเธอเพิ่งมาเธอมีความมั่นใจอะไรมาสู้กับเพื่อนๆที่ยืนรอเธอมาอยู่นานแล้วโดยเฉพาะเบอร์8ค่ะ
นี่เขาจะเฝ้ารายการที่นี่ฮะ สองข้างผมเลยเนี่ยจะเป็นตายายอยู่แล้วนะฮะ
อ่ะมาหาเสียงตั้งต้นถ้าพร้อมแล้วเชิญ
และเสียงตั้งต้นในรอบนี้จะเป็นใครและจะมีใครกล้ากดไฟลงมาเป็นเสียงท้าชิงกับเขาหรือไม่นั้นไปติดตามกันเลยครับ และเสียงตั้งต้นในรอบนี้ก็คือคุณแตงกวา
วันนี้สาวสวยอย่างน้องแตงกวา มีอะไรมาสู้คนที่อยู่ด้านหลังได้บ้าง
หนูมีเสียงที่ทรงพลังกว่าค่ะ ดูหุ่นทุกคนสิคะพลังปอดหนูใหญ่ขนาดไหนพี่คิดดู
ไม่ได้ใหญ่แต่ปอดอย่างเดียวตัวก็ใหญ่
ลงมาเลย ลงมาเลย
เอาล่ะขอให้โชคดีเสียงตั้งต้นท่านที่สองคือน้องแตงกวาเชิญครับ
เสียงทรงพลังแล้วก็การ entertain ที่เต็มเปี่ยม จากประสบการณ์ที่ผ่านมาค่ะ
ความรัก ต้องพังลงไป อนาคตที่สุดก็ผ่านพ้นไป เหลือเพียง หัวใจ ที่ย่ำเยิน บาดแผล มันลึกเกินเยียวยา จากฝันเพราะถูกกลบด้วยน้ำตา ทุรนทุรายหัวใจเหนื่อยล้า ลุกขึ้นมา ภาวนาใจที่เจ็บจงเข้มแข็งแม้มันจะไร้ เรี่ยวแรง จะฝืนลุกยืนให้ไหวคนคนเดียวมันไม่มีสิทธิ์ขนาดนั้นไม่ทำให้ช้ำถึงตายยังไงต้องรับให้ได้ ชีวิตแค่โดนทำร้ายแต่ที่สุดมันต้องไม่โดนทำลาย ก็แค่วันนี้หัวใจสลายเตือนตัวเองว่าถึงยังไงฉันยังต้องอยู่ ความรักลวงหลอกมันก็แค่เจ็บปวด ไม่มีค่า ให้มันทำลายชีวิตไม่ได้ พร้อมกัน เกลียดแค้นไม่ช่วยอะไร ยิ่งตอกย้ำยิ่งเกลียดยิ่งทำร้ายใจ ยิ่งทำเท่าไรก็ยิ่งปวดร้าว ภาวนาใจที่เจ็บจงเข้มแข็งแม้มันจะไร้เรี่ยวแรง จะฝืนลุกยืนให้ไหวคนคนเดียวมันไม่มีสิทธิ์ขนาดนั้นไม่ทำให้ช้ำถึงตายยังไงต้องรับให้ได้ ชีวิตแค่โดนทำร้ายแต่ที่สุดมันต้องไม่โดน ทำลายก็แค่วัน เตือนตัวเองว่าถึงยังไงฉันยังต้องอยู่ ความรักลวงหลอกมันก็แค่เจ็บปวด ไม่มีค่า ให้มันทำลายชีวิตไม่ได้ ว่า อย่าต้องไม่ตาย ชีวิตยังมีพรุ่งนี้ เสมอ ชีวิตยังมีพรุ่งนี้เสมอ
สุดยอด เอาขอเสียงกรี๊ดดังๆอีกทีหนึง ไม่รู้เห็นเหมือนผมอะนะ คือจังหวะช่วงแบบ
แสดงค่ะเป็นการแสดง
คือช่วงตกหลุมอากาศอะแล้วอาศัยเป็นนักว่ายน้ำเก่าแบบ
เอ็นดู
เมื่อกี้ชอบไหมการแสดงของเราชอบไหม
ชอบค่ะ
มีอะไรอยากจะบอกพวกข้างหลังไม่บอกเลย
กลับบ้านเลยไหม
เรามาดูกันว่าเสียงท้าชิงมีกี่เสียง น้องอิดครับ
ครับผม
ทำไมการร้องเมื่อกี้ของแตงกวาเป็นยังไง
ผมจะสาธิตการเทคตัวที่ถูกต้องให้ดูนะครับ
ข้าวโอ๊ตครับเมื่อกี้เป็นยังไงน้องแตงกวาร้อง
ดูแตงกวาแล้วนะครับถ้าอยากชิมข้าวโอ๊ตบ้างก็ลองดูนะครับผม
ลูกปัดจ๋า
แต่เดี๋ยวเจอหนูแล้วจะหนาว
เดี๋ยวเสียงเธอรีบแบนเหมือนผมเธอมากเลยนะแล้วเธอยังกล้าท้าเขาอีก
น้องลูกกอล์ฟจ๋า
ลูกกอล์ฟอยากจะบอกว่า
โอ้โหนี่ก็เสียงใหญ่มาเชียว
ลูกกอล์ฟต้องขอสู้
ลูกกอล์ฟเล็กนิดเดียวจะสู้ลูกแตงได้ไงคะ
เอาลูกกอล์ฟมันแข็งนะ
นิ้งหน่องครับเป็นไงเมื่อกี้แตงกวาร้อง
เมื่อกี้ฟังง่วงนอนมาก
ง่วงนอนนี่คือแตงกวาหรือเรา
เราง่วงนอน มันยังไม่ล็อกจริงๆพี่ยังไม่ล็อกจริงเมื่อกี้คีย์ผู้หญิงถือว่าร้องแบบสบายๆมาก
หนูมีสิทธิ์เลือกเสียงท้าชิงได้2เสียงหนูจะเลือกใคร1 2 3 5 และ 7ใครเลือกใครครับ
หนูอยากกินข้าวโอ๊ตค่ะ
หมายเลข2ข้าวโอ๊ต
ข้าวโอ๊ตเขาดูมึนๆนะคะขนาดสติยังไม่เอามาเลยค่ะ
ต่อไปเสียงท้าชิงท่านที่2หมายเลขเลือก
นิ้งหน่องค่ะ
เลือกหมายเลข7เขามั่นใจมากเลยนะทำไมแตงกวาถึงอยากจะเลือกนิ้งหน่องล่ะ
มันก็ตกม้าตายมาหลายคนแล้วนะคะ
มันก็ตกม้าตายมาหลายคนแล้วอ้าวงั้นเชิญทั้งสองท่านกลางเวที แตงกวาจ๋า ให้หนูเลือกว่าจะฟังเสียงใครก่อน
นิ้งหน่องค่ะ
นิ้งหน่องโอเคพร้อมไหมครับนิ้งหน่องครับพร้อมครับถ้าพร้อมแล้วเชิญ
ผมมั่นใจแล้วว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่ดีที่สุดสำหรับผมและผมก็มั่นใจว่าเพลงนี้จะชนะทุกๆคนในรายการครับ
คนเดียวที่ คิดถึง ที่รักเธอเป็นดังดวงใจ เธอไม่มาด้วยเหตุใด จะไปไหนก็ไม่บอก ทิ้งฉัน ไว้ คนเดียว
คนเดียวที่ คิดถึง ป่านนี้ใจ เธอคิดอะไร คิดถึงฉันหรือเปล่า ว่านอนหนาวหัวใจ หนาวเกินคำบรรยาย กำลังใจ เริ่มจะถดถอย น้ำน้อยน้อยล้นออกตา คิดถึงเธอแทบใจ จะขาด อยากให้เธอกลับมาสักที คิดถึงเธอทุกวินาที อยากจะพบเธอ คนเดียวคิดถึงเธอแทบใจ จะขาด อยากให้เธอกลับมาสักที คิดถึงเธอทุกวินาที อยากจะพบเธอ คนเดียว คนเดียวที่ คิดถึง ที่รักใจเธอคิดอะไร คิดถึงฉันหรือเปล่า ว่าหนาวหัวใจ อย่าทิ้งฉันไว้ คนเดียว
น้องเป็นคนร้องเพลงมีเสน่ห์มากแต่มันยังไม่สุดอะค่ะยังคิดว่าเรายังชนะอยู่
ไปชมเสียงท้าชิงที่2เขา
ไม้เด็ดของผมนะครับคือการเข้าถึงอารมณ์เพลงคือผมจะโชว์ให้เพื่อนๆได้รู้เลยครับว่าการเข้าถึงอารมณ์เพลงเศร้ามันเป็นยังไงครับ คิด อยู่ ว่าต้องทนไว้ แต่ยิ่งทุกข์ยิ่งทนเท่าไร ความรักจะพาหัวใจไป คิดเอง ว่าต้องทนไว้ แต่ยิ่งทุกข์ยิ่งทนเท่าไร ความรักที่มียิ่งหายไป จะโทษดิน จะโทษน้ำจะโทษเดือนและดาว กับเรื่องราวที่ปวดร้าวที่เธอมาทำแล้วนี้ไป ฟ้าถ้าไม่ส่งมา ให้เธอมีใจ ช่วยบอกกันสักคำเป็นไร ว่าเหตุใดต้องมาทำร้ายกันจากนี้เรื่องราวที่มีก็ให้ลืมมันไป อย่าจำว่าเคยเป็นใคร ว่ามีใครที่เคยทำร้าย No จบกันสักที จบกันแค่นี้ ไม่มีใครมีแต่ฟ้า ที่มองมาเห็นน้ำตา จากนี้ไปโปรดเธอฟ้าถ้าไม่ส่งมาให้เธอมีใจ ช่วยบอกกันได้ไหม เหตุใดต้องมาทำร้ายกันว่าจากนี้เรื่องราวที่มีก็ ให้ลืมมันไป อย่าจำได้ไหม ว่ามีใครที่เคยทำร้าย ว่ามีใคร ที่มา ทำร้าย คนอย่างฉันโอ้
เข้าโอร้องดีนะคะ แต่ว่า มันยังไม่ใช่อ่ะ ยังไม่น่าขึ้นมาไฟท์กับเราเลย
เชิญคุณเกรซก่อนเลย
วันนี้เป็นวันรวมตัวชาวร็อกเหรอฮะ ใช่ไหมคะ ทั้ง 3 คน 3 แบบ 3 สไตล์ทำให้อึ้งกันไป คนละแบบเลยอะคุณข้าวโอ๊ตนะคะ ตอนไม่พูดเนี่ยก็ดูมึนๆเนาะ พอร้องคือดูมีเสน่ห์กว่าตอนพูดพอคุณได้ร้องเพลง ได้ทำในสิ่งที่คุณชอบ มันก็ดูมี character ที่ชัดเจนขึ้นมา แต่ว่าก็ยังไม่ทะลุคือยังไม่สุดอยู่ดี ถ้าเทียบกับอีก2คน
ส่วนแตงกวาพี่มองแตงกวาเป็น entertainer คนหนึ่งอะ แล้วก็พี่รู้สึกว่าหนูเป็นคนใจถึงมากๆในการที่จะร้องที่จะลุยในบางช่วงนะคะแค่ในบางช่วงเท่านั้นเองที่มันรู้สึก flip ไปบ้างหรือทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยตรงนี้มันมีแฟลตมันอาจจะทำให้เราลืมตรงนั้นเพราะว่าใจเรามันพลังงานเราตรงนั้นมันมากกว่าแล้วมันพุ่งไปในสิ่งอื่นมากกว่าแต่รวมๆแล้วมันดีอ่ะ3คนมันก็อย่างบอกมันยาก
ส่วนนิ้งหน่องเนี่ย คือเป็นคนหนึ่งที่ถ่ายทอดอารมณ์เพลงออกมาได้โคตรดีอ่ะ ร้องดีแล้ว blend หรือว่าจัดวางสัดส่วน ของการใช้ความหนักเบาได้ดีมากแล้วค่อยๆบี้เก็บเลเวลเก็บ item ไปเรื่อยๆจนจบเพลงแล้วแบบโห กูอยากรู้มากเลยว่าไอคนที่คิดถึงมันคือใครวะอะไรเงี้ยนี่คือการสื่อสารที่แบบคนร้องเพลงพึงจะมี
ข้าวโอ๊ตนี่ก็มีความเป็นร็อกในโลกกลมๆของตัวเองนะคะก็ออกมา entertain คนอื่นบ้างกลับไปอยู่ในโลกกลมๆของเราบ้างนะคะวันนี้ถ้าหนูไม่เจอสองคนนี้นะถือว่าโชว์ของหนูเป็นโชว์ที่กลมกล่อมอีกโชว์หนึ่งเลยเพราะฉะนั้นแชร์ออกจากโลกใบกลมๆมาให้คนอื่นด้วยแล้วก็แบบว่าพูดคุยกับคนอื่นฝึกตรงนี้มาพี่ว่าหนูมีอนาคตที่ดีนะคะ
ขอเสียงปรบมือให้กับนักสู้ฝันทั้ง3คนนี้เลยครับผม เป็น3โชว์ที่ดีมากๆถูกใจจริงๆเสียงตั้งต้นน้องแตงกวา พี่ต้องบอกว่า เป็นอีกหนึ่งคนนะที่มั่นใจนะครับขึ้นต้นมาเนียนมากเลยเพราะมากเลยแล้วก็หนักแน่นดูมีน้ำหนักได้นะมีอะไรดีหมดเลยนะครับผม เสียนิดนึงพอเราเริ่มใช้แรงเยอะพอเราเหนื่อยเราจะคุมเสียงไม่ได้เราก็อาจจะพาเราออกไปทางนู้นนิดทางนี้หน่อยแต่ก็ยังดีสุดท้ายเรากลับ มาได้จบอย่างสวยงาม
โอ้โหต้องบอกนะเห็นด้วยจริงๆว่าวันนี้นะคุณผู้ชมฮะ3โชว์นี้ตกบอกได้เลยครับว่าเป็นโชว์ที่สุดยอดจริงๆแต่แน่นอนนะฮะเกมยังคงต้องเป็นเกมต้องมีการตัดสิน1ใน3ท่านนี้ท่านใดครับที่จะมีสิทธิ์เข้าไปชิงเงินรางวัล 100,000 บาทช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมา